หากรายชื่อในรายการโปรดมีอยู่หลายรายชื่อด้วยกัน เอ ไหนว่าพอตั้งเป็นรายการโปรด มันจะให้ง่ายกับการโทร การเลือกมาใช้ จะให้เร็วกับการติดต่อ เอ พอมันมีหลายรายชื่อเนี่ย มันไม่ได้ทำให้ง่ายเลยนะ เพราะว่าต้นสัปดาห์นี้เราต้องการติดต่อด่วนๆกับคนนี้ เออแม้ว่าปลายสัปดาห์ที่แล้ว เราจะรีบติดต่ออยู่กับอีกคนหนึ่ง แต่พอมันมีหลายชื่อเนี่ย ทำยังไงให้มันเจอกับรายชื่อที่เราต้องการเร็วขึ้น มีวิธีการครับเพื่อนๆครับ มีวิธีการจัดเรียงเบอร์ หรือว่ารายชื่อในรายการโปรดให้เป็นไปตามที่เราต้องการ มาดูกันเลยครับ ไปที่แอปโทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
เมื่อเจอแล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊กหลังจากนั้น
โทรศัพท์ เพิ่ม ปุ่ม
ใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายล่าง
รายการแถบ เลือกอยู่ รายการโปรด ปุ่ม ทับ หนึ่งจากห้า
ตรงรายการโปรดหนึ่งจากห้าใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เลือกอยู่ รายการโปรด ปุ่มทับหนึ่งจาก
อ่าหลังจากนั้น
แก้ว กล่อง มือถือ ปุ่ม
เราก็จะเจอชื่อนู้นชื่อนี้เราปัดไปทางซ้ายเลยครับ
กิ้ง มือถือ แก้ไข ปุ่ม รายการโปรดหัวข้อ
นี่ มาดูกันก่อนมาตั้งหลักกันก่อนซ้ายสุดคือ
เพิ่ม ปุ่ม
เพิ่มนะครับปัดซ้ายไปอีก
เพิ่ม ปุ่ม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วซ้ายนี่แหละเอ้ยเพิ่มนี่แหละเป็นซ้ายสุดแล้วเออแล้วก็ปัดขวามา
รายการโปรด หัวข้อ
เนี่ยเขาบอกว่ารายการโปรดหัวข้อเพื่อที่จะแจ้งให้เราได้ไม่หลงนั่นเองว่าเออตอนนี้เราอยู่ที่หน้าต่างไหนนะครับอยู่ที่หน้าต่างรายการโปรดนะครับปัดขวามาอีกครั้งหนึ่ง
แก้ไข ปุ่ม
ตรงนี้แหละครับแก้ไขใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปจึ๊กจึ๊ก
เสร็จสิ้น
อ่ะทันทีที่แตะไปที่แก้ไขเขาบอกว่าเสร็จสิ้น <laughs> นะครับทีนี้เราเข้ามาเพื่อทำอะไรฮะเราเข้ามาเพื่อจัดเรียงรายชื่อตามที่เราต้องการปัดขวาต่อไป
กิ้ง มือถือ ปุ่ม
นี่ช่วงนี้เราต้องการติดต่อกับแก้วที่ต้องการติดต่อแบบเร็วๆด่วนๆรีบๆเลยนะแต่พอปัดมาเนี่ยเจอกับกิ่งนะครับขอปัดขวาต่อไป
กล่อง มือถือปุ่ม
เจอกล่องเออสมมุติว่าเรามีอยู่หลายสิบเบอร์เนี่ยถ้าเกิดมาเจอเบอร์หรือว่ารายชื่อที่เราไม่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องติดต่อนะตอนนี้มันก็หงุดหงิดเอาได้ นะครับ ทีนี้เราต้องการติดต่อแก้ว
แก้ว ไลน์ปุ่ม
นี่ไง เจอแก้วแล้ว โทรทางไลน์ของแก้ว
รายการแถบ เลือกอยู่รายการแก้ว
อ่า
ไลน์ปุ่ม
นี่แก้ว ไลน์ แต่ว่าแต่ว่า ทำไมแก้วมาอยู่ท้ายสุดเลยอ่ะ เราต้องการเลื่อน แก้วให้ไปอยู่ต้นทาง ต้องการเลื่อนแก้วให้ไปอยู่ที่ปากซอย สามารถเลื่อนได้ครับ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นก็ได้ ปัดลงก็ได้ ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อแก้วเนี่ย อ่าเอาเอายังไงดี เอาขึ้นหรือว่าลง เออผมจะให้เพื่อนเพื่อนโหวตก็ มัน ผมยังไม่มีวิธีรวมผลการโหวตเนาะเอาเป็นว่าผมตัดสินใจก็แล้วกัน เอาปัดขึ้นนะครับ นะครับ ใช้วิธีการปัดขึ้น ผมปัดขึ้นแล้วนะครับ
เลื่อนขึ้น
อันนี้ก็บอกเลื่อนขึ้น เออ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นก็บอกเลื่อนขึ้นนะครับ ผมขอปัดขึ้นต่อ
ข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเติม ผมขอปัดขึ้นต่อ
ลบ
ลบเฮ้ยเฮ้ยผมขอปัดขึ้นต่อ
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
เปิดใช้งานค่าเริ่มต้น
เลื่อนขึ้น
อ่า นี่ไงครับ เลื่อนขึ้นหมายถึงว่าอะไรครับ หมายถึงว่า เถิบเบอร์นี้ ให้ไปอยู่ในลำดับต้น ผมปัดมาอยู่ตรงเลื่อนขึ้นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
ย้ายไปไว้เหนือกล่อง มือถือ
นี่นี่ voice over บอกว่าย้ายย้ายไปไว้เหนือ กล่อง เมื่อตะกี้แก้วเป็นรายชื่อสุดท้าย ตอนนี้เขาอยู่เหนือกล่องแล้วนะฮะ แสดงว่าอยู่ระหว่างของกิ่ง กับกล่อง ก็คือแก้วเนี่ยนะครับ เมื่อตะกี้มันเรียงกันอยู่อย่างนี้ กิ่งกล่องแก้ว อ่าแล้วผมก็ ย้ายแก้วขึ้นมา ก็เท่ากับว่า แก้วนี่อยู่เหนือกล่อง แต่ว่าอยู่ข้างล่างของกิ่ง อ่าทีนี้ เอายังไงต่อ ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งอีกทีหนึ่ง
ย้ายไปไว้เหนือ กิ่ง มือถือ
นี่ย้ายไปไว้เหนือกิ่งแล้ว เออ อ้าว ทีนี้ไปดูดิ
กิ่ง มือแก้ว ลาย รายการโปรด หัวข้อ
ผมใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน เขาบอกว่า
รายการ เสร็จสิ้น รายการโปรด หัวข้อ
รายการโปรดหัวข้อ เมื่อปัดขวามา
เสร็จสิ้น ปุ่ม
บอกว่าเสร็จสิ้น ผมลองแตะเสร็จสิ้นนะครับ จึ๊กจึ๊ก
แก้ไข
อ่า ก็จะเจอปุ่มแก้ไข แสดงว่าเข้ามายังหน้าหลัก หรือว่าหน้าต่างหลักของ รายการโปรดแล้ว ทีนี้ตอนนี้อยู่ตรงปุ่มแก้ไขนะครับ ผมจะลองปัดขวาเพื่อมาสำรวจการเรียงของรายชื่อว่าเรียงอยู่ยังไงล่ะตอนนี้
แก้ว ลายปุ่ม
นี่เจอแก้วแล้วอยู่ในลำดับที่หนึ่งแล้วนี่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 เห็นไหม เราให้ความสำคัญกับใครเราก็สามารถจัด ให้เขามาเป็นท็อปมาเป็นลำดับที่หนึ่งมาเป็น รายชื่อต้นทางของการ หาของเราได้เลยนะครับผมขอปัดขวาต่อ
กิ้ง มือถือปุ่ม
นี่เก่งเก่งอยู่ตรงนี้
กล่อง มือถือปุ่ม
กล่องอยู่ท้ายเพื่อนเลยเนี่ย <laughs> นะครับอ้าว
รายการแถบ เลือกอยู่ รายการโปรดปุ่มทับหนึ่งจากห้า
มีอยู่สามรายชื่อนะฮะตอนนี้ เออจริงๆแล้วสามรายชื่อไม่เยอะเนาะแต่ที่ผมหยิบมาแค่สามรายชื่อเนี่ย เพื่อที่จะให้เห็น รูปการ จัดเรียงหรือว่าการจัดการกับรายชื่อต่างๆแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดออกมาเยอะเนี่ย มันก็จะยุ่งยากแล้วก็จะสับสนกับ การทำความเข้าใจระหว่างที่รีวิวนะครับ เออทีนี้
กล่อง มือถือ ปุ่ม
เดี๋ยวนะ
กิ้ง มือถือ ปุ่ม
ตอนนี้ตอนนี้เรียงอยู่อย่างนี้ครับเพื่อนๆ
แก้ว ลายปุ่มกิ้ง
แก้วแล้วก็กิ่ง
มือถือปุ่มกล่อง
แล้วก็กล่อง
มือถือ
อ่า
กิ้ง มือถือปุ่ม
สมมุติว่าผมจะเอากิ่งเนี่ยไปอยู่ทางท้ายดิ ให้แก้วมาก่อนแล้วก็กล่องอยู่ตรงกลางได้ไหม ได้ อ่าไปตรงไหนล่ะก็ปัด ซ้ายไป
แก้ว ลาย ปุ่ม
หาปุ่มแก้ไข
แก้ไข ปุ่ม
นี่เจอแล้วก็จึ๊กๆเข้าไป
เสร็จสิ้น
หลังจากนั้นปัดไปหารายชื่อที่เราต้องการจัดการ หรือว่าต้องการนำพาเข้าไปตรงไหนตรงไหนเนี่ยแหละอ่ะผมจะปัดขวาไปนะครับ
แก้ว ลาย ปุ่ม
อ่าผมจะหากิ่ง
กิ้ง มือถือปุ่ม
นี่เจอกิ่งแล้ว เมื่อเจอแล้วทำยังไงใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น หรือปัดลง เออ รอบที่แล้วผมปัดขึ้นเนาะรอบนี้ผมขอปัดลงนะครับ ผมใช้หนึ่งนิ้วปัดลงแล้วหนึ่งสองสามลงแล้วนะครับ
ลบ
เฮ้ยบอกว่าลบ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ถ้าเกิดจึ๊กจึ๊กไปตรงคำว่าลบเนี่ย รายชื่อนี้รายชื่อของกิ่งเนี่ยนะฮะ จะหายออกไปจาก รายชื่อในรายการโปรดนะครับ ตรงลบนะครับจะหายออกจากรายการโปรดเอาแล้ว ใน รายการของโทรศัพท์สามจากห้ายังอยู่ไหมยังอยู่ครับตรงนั้น แต่ว่าที่หายนี่คือหายออกไปจาก เอ่อรายการ เอ่อของรายการโปรดแค่นั้นเองนะครับ ผมขอปัดลงมาต่อ
ข้อมูลเพิ่มเติม
มีข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้อ่ะผมขอปัดลงมาต่อ
เลื่อนขึ้น
เลื่อนขึ้น เออ เฮ้ย แล้วมาเจอเลื่อนขึ้น ตอนนี้ผมต้องการเลื่อนให้กิ่งอะลงนะ ไม่ใช่ให้ขึ้นนะ เออเอาปัดปัดมาอีกทีนึง
เลื่อนลง
นี่เจอเลื่อนลงอยู่ตรงนี้ เอออ๋อขอปัดต่อ
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
เปิดใช้งานค่าเริ่มต้น ตกลงมีกี่ตัวเลือกเนี่ย มานับกันเลยฮะ
ลบ
หนึ่งคือลบ สอง
ข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเติม สาม
เลื่อนขึ้น
เลื่อนขึ้น สี่
เลื่อนลง
เลื่อนลง ห้า
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น อ่า มีอยู่แค่นี้ มีอยู่ห้าตัวเลือกนะครับ ทีนี้เราจะเลื่อนลง ก็ปัดไปหาเลื่อนลง
ลบ ข้อมูลเพิ่มเติม เลื่อนขึ้น
นี่เจอเลื่อนขึ้นก็ต้องปัดต่อ
เลื่อนลง
นี่นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเลื่อนลง เราก็ปัดไปหาตรงคำว่าเลื่อนลง แล้วเราใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊ก
ย้ายไปไว้ใต้กล่อง มือถือ
ๆนี่ย้ายไปไว้ใต้กล่องเรียบร้อยแล้ว กรณีเดียวกันครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะหาเลื่อนขึ้น เราก็ปัดไปหาเลื่อนขึ้น อ่า ทีนี้ ตอนนี้เท่ากับว่าผมได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ได้ตามที่ผมต้องการแล้วใช่ไหม ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงซ้ายบน
แก้ว รายการโปรดกำเซลลูลารายการโปรด หัวข้อ
รายการโปรดหัวข้อ พอใช้หนึ่งนิ้วจิ้มตรงซ้ายบน เขาบอกรายการโปรดหัวข้อ ก็ปัดขวามาครั้งหนึ่ง
เสร็จสิ้น ปุ่ม
นี่ไงเจอแล้วเสร็จสิ้นอยู่ตรงนี้นั่นเอง ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง จึ๊กจึ๊ก
แก้ไข
นี่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เด้งมาอยู่ที่หน้าหลักของรายการโปรดที่มีปุ่มแก้ไข ก็ปัดขวามาดูกัน
แก้ว ลายปุ่ม
เจอแก้วแล้ว น้องแก้วอยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่า
กล่อง มือถือปุ่ม
อ่าน้องกล่องก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง อยู่ตามมาจากน้องแก้วนะ อ่า ปัดขวามาอีกครั้งหนึ่ง
กิ่ง มือถือปุ่ม
นี่น้องกิ่งมาอยู่ตรงท้ายเพื่อนเลยอ่ะ เหมือนที่ต้องการไว้เลยอ่ะตัวเอง <laughs> เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นั่นเอง ตกลงว่าสรุปว่า เราได้ แต่ละรายชื่อ ได้มาจัดเรียงกันตามที่เราต้องการแล้ว เออ เราจะเรียงใครไว้ตรงไหน สำคัญมากอยู่ตรงไหน สำคัญน้อยอยู่ตรงไหน เพราะว่ารายชื่อที่เรานำมาอยู่ในรายการโปรดนะมันเป็นรายชื่อของคนสำคัญ เราก็สามารถจัดเรียงของเราได้ ตามความต้องการเราเลย เออ แต่มันมีอีกกรณีหนึ่งนะที่อาจจะเป็นปัญหาได้ ขอปัดไปดูตรงปุ่มแก้ไข
กล่องมือแก้ว แก้ไข ปุ่ม
นี่ ตรงปุ่มแก้ไข แล้วใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กจึ๊ก
เสร็จสิ้น แก้ว ลาย ปุ่ม
หลังจากนั้นปัดมาหารายชื่อหนึ่งเออ รายชื่อหนึ่ง สิ่งที่เป็นปัญหาน่ะ สิ่งที่อาจจะมีคำถามว่าเหมือนจะเป็นปัญหาน่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วยังไม่มีปัญหานะครับ คืออะไร คือ มีคำถามมาจากใครบางคนบอกว่า ทำไมละตัวเลือก ของรายชื่อในรายการโปรดที่บอกว่ามันมีอยู่ห้าตัวเลือก แต่ปัดไปปัดมาแล้วอ่ะ มันมีแค่สี่เองนะ ตอนที่รีวิวนับพลาดหรือเปล่า ตรงไหนล่ะ ตรงที่ผมทวนให้ฟังตอนที่เลื่อนรายชื่อของกิ่งเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ ที่บอกว่ามีห้าเนี่ย เออ อ้าวไหน ลองปัดดูของแก้วดิ มีห้าหรือเปล่า ปัดขึ้นหรือปัดลงดีอ่ะขออนุญาตปัดขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงแก้วแล้ว ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เลื่อนลง
เจอว่าเลื่อนลงหนึ่งนะครับหนึ่งตัวเลือกแล้วนะฮะ ปัดขึ้นอีกทีหนึ่ง
ข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นตัวเลือกที่สอง ปัดขึ้นอีกทีหนึ่ง
ลบ
เฮ้ย ลบ อย่าเพิ่งลบนะ สามแล้วนะครับ สามตัวเลือกไปแล้วนะครับ ปัดขึ้นอีกทีหนึ่ง
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
เปิดใช้งาน ปัดขึ้นอีกทีหนึ่ง
เลื่อนลง
เฮ้ย เลื่อนลงเป็นรายการที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนับก่อน นับเอาแบบเป็นทางการและรอบนี้
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
อ่า เปิดใช้งานไม่นับนะ เดี๋ยวจะนับจากเลื่อนลงนะ ผมจะใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วผมจะนับเลยนะครับว่าอันไหนหนึ่งอันไหนสอง
เลื่อนลง
หนึ่ง
ข้อมูลเพิ่มเติม
สอง
ลบ
สาม
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
สี่
เลื่อนลง
อ้าว แล้วไหนว่าห้า เออ เพื่อนๆ ข้องใจเหมือนกับผมไหม เดี๋ยว ถ้างั้น
กล่อง มือถือ ปุ่ม กิ้ง มือถือ ปุ่ม
ผมจะขอเปลี่ยนรายชื่อ ไปเป็นรายชื่อ
รายการแถบ กิ้ง มือถือปุ่ม
รายชื่อกิ่ง ลองดูดิ ใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น เราจะนับแล้วนะครับ ว่ามีกี่ตัวเลือก
เลื่อนขึ้น
หนึ่ง
ข้อมูลเพิ่มเติม
สอง
ลบ
สาม
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
สี่
เลื่อนขึ้น
อ้าว ทำไมมีสี่เหมือนกันนะตรงนี้ เอ้ย รีวิวอย่างนี้ก็คนรีวิวก็หน้าแตกนี้อย่างนี้ ไหนเมื่อตะกี้รีวิวบอกว่ามันมีห้าตัวเลือก แล้วตอนนี้มาดูที่ แก้วก็สี่ มาดูที่กิ่งก็สี่อ่ะเออเอาใหม่นับใหม่นับใหม่
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
อ่ะตรงนี้เริ่มจากตรงนี้นะใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เลื่อนขึ้น
หนึ่ง
ข้อมูลเพิ่มเติม
สอง
ลบ
สาม
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
สี่
เลื่อนขึ้น
อ้าวตกลงว่ามา วนครบรอบที่สี่ตัวเลือกเนี่ยฮะ เออปัญหานี้ก็ อาจจะมีคำถามมาได้ด้วยเหมือนกันคำตอบคืออย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ คำตอบคือ กิ่งเนี่ย เป็นรายชื่อที่อยู่ล่างสุด ตัวเลือกที่มีเมื่อสักครู่ก็มี เลื่อนขึ้น แล้วก็อะไรต่างๆไม่รู้แหละแต่จะไม่มีเลื่อนลง เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากิ่งอยู่ล่างสุดแล้ว คำตอบคืออย่างนี้ อ่าแล้วแก้วล่ะ แก้วก็อยู่บนสุด จะมีคำจะมีตัวเลือกที่บอกว่าเลื่อนลง แต่ไม่มีเลื่อนขึ้น เลยตัวเลือกต่างๆที่บอกว่าห้าน่ะ มันมีแค่สี่ กับรายชื่อที่อยู่ตอนต้นแล้วก็ตอนท้าย จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเอาให้แน่นะเว้ยเฮ้ยอย่ามาขี้โม้กันนะก็ลองปัดไปดูรายชื่อตรงกลาง
กล่อง มือถือ ปุ่ม
นี่ ผมจะพาเพื่อนมาดูรายชื่อกล่องนะฮะและใช้หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
เลื่อนลง
ตัวเลือกที่หนึ่ง
เลื่อนขึ้น
ตัวเลือกที่สอง
ข้อมูลเพิ่มเติม
ตัวเลือกที่สาม
ลบ
ตัวเลือกที่สี่
เปิดใช้งาน ค่าเริ่มต้น
ตัวเลือกที่ห้า
เลื่อนลง
เออจริงๆด้วย <laughs> จริงๆด้วยครับ ถ้าเกิดเป็นรายชื่อที่ ไม่ได้อยู่ ตรงต้นหรือว่าตรงท้าย ตัวเลือกจะมีห้าตัวเลือกเหมือนเดิม เพราะมีสิทธิ์ที่จะเลื่อนขึ้นก็ได้เลื่อนลงก็ได้ แต่อันที่อยู่บนสุดไม่สามารถที่จะเลื่อนขึ้นได้แล้วครับ อันที่อยู่ล่างสุด ไม่สามารถที่จะ เลื่อนลงล่างได้แล้ว คำตอบแล้วก็ข้อเท็จจริงมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆได้ใช้ iPhone อย่างเป็นประโยชน์แล้วก็มีความสุข กับการใช้ชีวิตนะครับ